ดูดวงชาวราศีตุล พ้นวันที่14พฤศจิกา ครับน่ารังเกียจเวรกรรม ครับเวรกรรมที่ได้มาพบได้เจอกับคนประเภทพวกนี้ คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ปีศาจงูมารนางมารร้ายครับผมเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ครับผมครับยิ้มหวานต่อหน้าลับหลัง ครับเห็นผู้ใหญ่ นะครับเสแสร้ง ครับผมเอาดีเข้าตัว ใส่ร้ายป้ายสีเหยียดย่ำท่านให้ตกต่ำเบี้ยดิน ครับคนประเภทพวกนี้ท่านว่าน่ารังเกียจไหม ผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาหมอซันขอทำนายก่อน ท่านจะเจอกับคนประเภทพวกนี้นะเข้ามาในดวงชะตา ในดวงชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาผมไปทำอะไรให้ นะผมให้คุณหรือยังไง นะครับ มันคิดอยู่ในใจนะคำพูดคำนี้เอาตบปากก่อน โยนทิ้งก่อน <laughs> ครับผมไปทำอะไรให้ <laughs> มันเวลามันแค้น <laughs> ครับผมมันคิดอยู่ในใจหมอซันนะแต่หมอซันพูดไม่ได้คำนี้ มันเก็บไว้ในใจพอ <laughs> ครับผมได้เกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีใครรู้คอมเมนต์บอกนะว่าหมอซันจะพิมพ์จะพูดอะไร โคตรเลย ครับผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะเจอกับคนประเภทตรงนี้ ครับผมเขาเห็นเราว่า นะเองมันกระจอกกว่าข้า ศีลเองมันต่ำกว่า เอาวัดอะไร นะผมวัดจากไหนนะผม วัดด้วยจิตของเขาเอง นะโชคชะตานี้ท่านจะได้ต่อสู้ยื้อแย่งนะผมกับทุกสิ่งทุกอย่างจะเปรียบเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้เพราะว่าเปิดไพ่ขึ้นมาตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาต่างๆเข้ามาลุมเล้าแต่สิ่งที่ท่านจะต้องทำคืออะไร ครับคือหลบหลีกซ่อนเร้น นะผมไม่ว่าจะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเจอเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ก็ได้ นะผมเพราะว่าตกตำแหน่ง Judgment หมอซันจะตีความไปเรื่องพวกนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่เราไม่ไปทางด้านนั้นมากเกินไปเพราะว่าดวงช่องนี้เราเน้นพลังบวก นะผมในเมื่อเจอทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาไม่นานไม่ช้าความจริงจะปรากฏ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามายื้อแย่งเสแสร้งกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีนับหน้ารังเกียจขนาดเนี้ยนะผมผู้ใหญ่เขารู้ นะครับผมผู้ใหญ่เขารู้เขามองเห็นนะผม แล้วไม่นานไม่ช้านะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านต้องสร้างคุณงามความดี ตกตำแหน่ง The World นับดียังไงก็ดีต่อไปเรื่อยๆ นะผมไม่ใช่วันนี้ดีนับดีแตกแล้วเขาทำเราก่อนเราก็ทำกับเขาไม่ได้ต่างอะไรกับเขาเพราะฉะนั้นเขากับเราก็ไม่ได้ต่างกัน นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะผมเราก็ทำตามแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ นะผมใครจะเป็นยังไงก็ช่างเพราะว่าดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Fool The Fool แปลว่าดวงท่านดีอยู่แล้ว ท่านมีทุ่งข้าวเหลืองอร่ามอุดมสมบูรณ์นะเมืองไทยเราในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีเพียบพร้อมทุกอย่าง นะผมมีคนเก่งมีคนหล่อมีคนสวยมีคนมีบุญบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นใครบางคนจะมาเปรียบเทียบกับเราเปรียบไม่ได้ เพราะว่าเราตกตำแหน่งอะไร The Fool นะผมใครจะเป็นยังไงจะคิดอะไรไม่ดีช่างหัวมัน นะผมเพราะว่าเราตกตำแหน่ง The Fool ก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมมีแต่คนประจบประแจง เรียกว่าเป็นคนตรงแต่ว่าเราจะ ดีแตกไม่ได้นะต้องดีต่อไป แล้วผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง สำคัญมากในดวงชะตา นะครับผมแปลว่าอะไรเรารอสวรรค์อยู่ ครับสวรรค์ส่งมอบ ถ้วยทองให้กับเรา เมื่อไหร่อาจารย์เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ใจเย็นๆนะผมสวรรค์เนี่ยมีตา นะผมแต่ว่าในเมื่อบุญกุศลวาสนาท่านไม่มีแล้วเราจะทำยังไงครับถ้ามีมันต้องมาแล้วนี่เราต้องมาให้เห็นนะผมใช่ไหมถ้ามีก็ต้องเห็นตอนนี้แหละก็แปลว่ามันไม่มีไงมันถึงไม่มาไง ครับผมไม่เช่นนั้นเราก็ต้องเร่งรีบเราสร้างบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่ก็คือตั้งจิตดำรงตนให้มั่นเป็นกรรมฐานบุญใหญ่ที่สุด นะครับครูบาอาจารย์ก็ท่านก็บอกให้สวดคาถาเงินล้านสวดจนเป็นกรรมฐาน เดี๋ยวมันมาเองก็บอกแล้วไงบุญมันไม่มี ครับผมเพราะฉะนั้นเบิกบุญมาใช้ก็ได้ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา นะครับผมถึงเวลาคาบุญนะครับผมเบิกบุญกันก่อน อิทังเมบุญญาพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติข้าพเจ้าขอเบิกบุญ นี้มาใช้ครับผมท่องตามหมอซันเลย ขอบุญนี้ส่งผลแก่ข้าพเจ้า ให้รวยฉับพลันภายใน30วินาทีนี้ด้วย ขอพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญท้าวเวสสุวรรณโนเป็นสะพานบุญมีหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานไม่สุสาธุสาธุสาธุเบิกบุญนี่แหละอธิษฐานจิตกันง่ายๆง่ายๆแบบนี้แหละ นะผมส่งผลนะจ๊ะ นะผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เคยเบิกบุญเบิกมาเถอะเบิกเดี๋ยวเรา ทำบุญเยอะๆ กรรมฐานเนี่ยบุญใหญ่ที่สุด นะผมเพราะฉะนั้น The Sun บังเกิด นะครับผมถ้าท่านอยากเฮงอยากรวยอยากปังนะครับ The Sun เปรียบเสมือนบุญ นะครับบุญนะผมเพราะฉะนั้นบุญมาปักธงรอเลย เตรียมตัวเลยซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน นะผมต้องรวยชาตินี้เราไม่รวยชาติหน้าเรารวยชาตินี้แหละถ้าไม่รวยชาตินี้จะไปรวยชาติไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นเบิกบุญมาใช้ให้รวยให้เฮงให้ปังให้ประสบความสำเร็จทำได้ นะผมทำได้นะครับรับพลังบวกทำได้ นะครับไม่งั้นสิงแสก็จะพูดกันนะสิงแสฮวงจุ้ยต้องเบิกมันเดี๋ยวนี้ต้องทำฮวงจุ้ยดีๆวันๆไม่ทำอะไรรับแต่พลังกันนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ รับพลังบวกก็จะได้พลังเป็นไปตามนั้น อยู่ใกล้คนแบบไหนเงินทองก็เข้ามาแบบนั้น นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านต้องเลือกครับ เลือกที่จะเรียน เลือกสถาบันของท่านเลือกงานที่ท่านจะทำ เลือกครับผมโอกาสเรามีโอกาสให้เลือกแต่บุญกุศลวาสนาจะมีโอกาสได้เจอหรือเปล่าก็ เบิกบุญมาใช้ ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านต้องเลือกครับ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกชะตาชีวิต เลือกให้ถูกคน เลือกแฟน หล่อหล่อรวยรวย แล้วจิตใจดีงามอบอ้อมอารีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ครับผมถ้ามีเยอะกว่านั้นไปบวชแล้ว <laughs> หาไม่ได้ <laughs> กลายเป็นหลวงพี่กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะผมอยู่ในฆราวาสท่านก็ต้องดู กลางๆ ใช่ไหม แล้วมันก็ยังมีกิเลสกันทุกคนนะผมถ้าท่านจะเอาแบบ perfect ผู้ชาย perfect นะผมนะมันก็มีความรุนแรงอยู่ในตัวนะผู้ชายจะมีความรุนแรงอยู่ในตัวนะบางคนไม่ใช่ผู้ชายไม่เข้าใจ นะผู้ชายมันจะมีพลังความรุนแรงแล้วผู้หญิงก็ตกใจใช่ไหมแต่ผู้ชายมันไม่ตกใจนี่ มันมีความแข็งกล้า นะผมแข็งพร้อมที่จะปะทะของมันจะขึ้นกัน <laughs> ของที่มันจะขึ้นนะเวลามันของมันจะขึ้นนะผู้ชายมันแปลกกว่าชาวบ้านของมันขึ้นง่าย นะผมมันเป็นอะไรบางอย่างนะครับผม นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องเลือกให้ดี นะผมเลือกให้ดีนะผมตั้งสติดำรงตนให้มั่น แต่เอมเมโลนักรบกล้าได้กล้าเสียถ้าดวงท่านเป็นนักรบอีกโอ้โหวุ่นเลยทีเนี้ย พร้อมที่จะปะทะแต่ถามว่าการพร้อมที่จะปะทะดีไหมในตำแหน่งดวงชะตาดีครับ ถ้าท่านจะเลือกคู่ทั้งทีท่านต้องเลือกคู่ที่กล้าได้กล้าเสียนะ ท่านจะไปเลือกแบบหน่อมแนมหน่อมแนมแต่ว่ามีสติปัญญาอันนั้นก็ถือว่ากล้าได้กล้าเสียท่านต้องแปลความหมายของเขาให้ดีนะ บุคคลท่านนี้ นะผมถ้าจะเลือกหนุ่มๆที่กล้าได้กล้าเสียถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดี นะผมถ้าท่านจะเลือกสาวๆที่กล้าได้กล้าเสียก็ถือว่าเป็นดวงชะตาเขาเรียกอู่เถียว ถ้าเป็นคนจีนเนี่ยจะก็อู่เถียว อู่เถียวแปลว่าอะไร มันดิ้นเนี่ยมันผู้หญิงคนนี้มันอุ้ยมันกระโดดนะ มันกล้าเต้นกล้าแสดงออกกล้า มันเหมือนกระต่าย <laughs> ผมกระต่ายน้อยอ่ะกระต่ายน้อยใส่ชุดคอสเพลย์น่ารักเอาแส้เคียนก่อน อย่างเงี้ยตำราเหมาะสมเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีครับ เลือกคนที่ใช่สำหรับท่าน เลือกการงานที่ใช่เลือกตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใช่แล้วท่านจะคือ the one หนึ่งเดียว ผู้ที่เราเลือกกำหนดดวงชะตาด้วยดวงเทพตามตำราของจือ ครับผม The Star ส่องแสงมนจันทานำพาซึ่งความสำเร็จดวงชะตาของเราตกตำแหน่ง The Star เราเลือกได้ นะครับดวงท่านยิ่งใหญ่ครับ ครับผมท่านอย่ามาบอกผมไม่มีสิทธิ์เลือกผมเรียนไม่จบอาจารย์ ตัวเรียนไม่จบเนี่ยได้เลือกเยอะดี นะครับผมคนเรียนไม่จบจะได้เลือกเยอะกว่านะบอกไว้ก่อน ครับผมมันมีโอกาสได้เป็นลุย <laughs> เรียนไม่จบโหคนเขาไปเรียนกว่าจะจบกัน10 ปีใช่ไหม อันนี้เรียนไม่จบลุยตั้งแต่หนุ่มเลย ครับผมอันนี้ได้เลือกของจริงนะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว ท่านเลือกหนทางท่านแล้ว นะครับ ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงยิ่งเจ็บยิ่งสะใจ เพราะฉะนั้นท่านอย่ามานั่งร้องไห้กระจองงองแงกับหมอซันอาจารย์ผมจะตายแล้ว หรอแค่นี้เองเหรอครับผมแค่นี้เองนะครับผม
โอเคครับ ขอให้ชาวราศีตุลนะครับผมดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค เป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมาเศรษฐีนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะหมอซันขอให้ท่านร่ำรวยครับขอให้ท่านเฮงขอให้ท่านปัง ครับและดวงนี้เป็นดวงชะตาที่ดีด้วยณเวลานี้ นะผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะครับการทำนายดวงสำคัญไหมสำคัญมากนะถ้าเรารู้ตำแหน่งดวงชะตาเราก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ตำแหน่งดวงชะตาเฮ้ยเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเรานะเราเป็นผู้ชนะทันทีนะเราจะได้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาครับเพราะว่าดวงอ่ะเปลี่ยนกันได้นะครับ อย่างเช่นลายมือเปลี่ยนกันได้นะครับผมอย่างเช่นดวงชะตามันเปลี่ยนกันได้นะเพราะฉะนั้น เราทำนายดวงท่านก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาและดวงชะตาของท่านจะเปิดครับ เขาจึงบอกว่ามีดวงเปิดนะครับ ดวงเปิดและดวงปิดดวงปิดก็คือโดนสาปแช่งนะครับเพราะฉะนั้นเราโดนสาปแช่งบางคนโดนสาปแช่งแล้วตัวใครตัวมันครับ นะผมแต่ นะผมเราก็เปิดดวงชะตาฝืนสู้กับมันได้ครับในเมื่อมันปิดเราก็เปิดมันซะนะมันก็สู้กันอยู่อย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาชาวราศีตุลเรารู้ตำแหน่งดวงชะตาแล้วจะเจอคนแบบนี้ ท่านก็หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง นะหมอซันขอเป็นกำลังใจให้ท่านทุกคนนะครับผมครับ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ สวัสดีครับ